สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอแก้ข่าวให้พหัส Channel เนาะ พหัส Channel ไม่ใช่เลขใครเลขเพิ่นเนาะ บ่แม่น มันอาจจะตรงกับของปู่ อาจจะตรงกันพหัสวันนั้น วันแรกตื่นเช้ามายังไม่มีใครตื่นมีแม่ตื่นเขาก็ลงมาแต่เช้าก็บอกว่า แม่เมื่อคืนฝันว่าปู่มาบอก670แม่ก็ฟังอยู่ แม่ก็ไม่ได้พูดอะไร สิว่าเลขเพิ่นจังใดล่ะเดือนสกาวพหัสฝันแม่พหัสตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ามื้อนั่นพหัสบอกแม่เลยว่า แม่มื้อคืนฝันว่าปู่มาบอกว่าซั่นคือปู่มาบอกกระซิบบอกนี่ล่ะ670ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยเด้เจ๊แดงลุกขึ้นมานึ่งข้าวกำลังเตรียมตัวสิไปใส่บาตรพหัสลงมาพอดีเมื่อคืนฝันว่าปู่มาบอกเลขแม่ซั่นเด้ ฝันว่ามากระซิบบอก670ว่าซั่นนี่ แต่97น่ะสูตรทำหรือยังไงกับเขาชอบ8เขาชอบ85กับ97เนาะ เจ๊แดงกระดาดำคำเครียด รุ่นก็หวยตะเลข ไอ้หวยไอ้ ธนาคาร ขอแก้ข่าวให้เพิ่น มีคนบอกว่าเพิ่นเอาหวย คนอื่นมาลง มันบ่แม่นมันอาจจะไปตรงกับของเพิ่นเนาะ อาจจะไปโทรมาว่าถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องมาเอาเอ้า เลขพหัส ที่แรกก็คิดว่าแม่นคิดไปคิดมาไต่ตองมานึกขึ้นได้ว่า มื้อเช้าเพิ่นตื่นขึ้นมา เจ๊แดงไปกำลังเตรียมตัวใส่บาตร แม่มื้อคืนฝันว่าอันปู่มาบอกเลขจักปู่ทางใดว่าซั่นมากระซิบบอก670ว่าซั่นเนี่ยโอ้ยเลขบ่งามซื้อเอาโลดก็เลยว่าจั่งซี้ว่าเลขอิหยังสิมีศูนย์ว่าซั่นเด้เจ๊แดงว่านั่นน่ะ บัด97น่ะ เพิ่นได้มาจากทางใดก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นคำนวณ ว่าเพิ่นได้85เพิ่นได้85กับ97เนาะ มันก็สิตรงกับเลขเพิ่น ว่าถ้าเป็นเลขเพิ่นก็บ่ต้องมาเอาว่าซั่นนี่ว่านั่นแหม มันบ่แม่นเด้ ก็97มันทั่วบ้านทั่วเมืองจะเป็นเลขตัวเองก็เป็นเนาะ เจ๊แดงก็บ่ได้ไปตามนำเพิ่นเพิ่นไปคนเดียวพหัสน่ะ เจ๊แดงก็เมื่อยบ่ได้ไปตาม ไปตามแต่เปิดวัดให้ปู่กุดแห่ล่ะ ก็เปิดวัดให้ท่านท่านกำลังสร้าง ก็ไปเปิดให้ท่านเบอร์บัญชีก็ลงหลายคลิปแล้วนะคะ เบอร์บัญชีพระรัฐธรรมนูญ พระรัฐธรรมนูญ จดไว้เลยค่ะ อินดีถ้าโอนเข้าไปเจ๊แดงขึ้นให้หน้าจอหมดทุกคนเนาะ ขึ้นให้หน้าจอคลิปเจ๊แดงที่วัดบ้านหวยบ้านกุดแห่ก็ขึ้น แล้วก็ ที่ตรงไหนถูกบ้าง เจ๊แดงก็ขึ้นให้ ท่านโอนได้เลยค่ะ แต่บางท่านอยากจะผ่านเจ๊แดงก็ ไลน์เจ๊แดงก็เป็นไลน์ใหม่นะคะ ไลน์เก่าไม่มี ไลน์เก่ามันแฮงก์แล้ว เบอร์ไลน์ใหม่ก็ 0828542419 ถ้าผ่านเจ๊แดงก็วันอะไรล่ะ จะได้ไปกุมภาวันที่ 28 เนาะ วันที่ 28 ไปร่วมผ้าป่าเนาะ จะทำต้นเงินไปแล้วกันเนาะ ถ้าใครผ่านเจ๊แดง แต่ก็อยากให้เข้าบัญชีปู่เลย ขึ้นเบอร์บัญชีปู่ให้เนาะ ทั้งจดนั่น มันไม่มีแอดมิน มดก็ไม่สบาย ก็ฝากเบอร์บัญชีของท่านแล้วกันนะคะ เบอร์บัญชีของปู่พระรัฐธรรมนูญอินดี 00 เอ้ย 6282660614 ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาอำเภอบันเพ็ญ อำเภอเพ็ญนะคะ พระรัฐธรรมนูญอินดีเนาะ ขึ้นให้หน้าจอหลายคลิปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม โอนน้อยโอนมากก็ผ่านบัญชีท่านเลย เจ๊แดงบ่มีแอดมินเขียนงาน ทั้งขายครีมทั้งจดแพ็คของ แพ็คของค่ะ ครีมก็ได้ขายดิบขายดี มื้อนี้ 5-6 โมงแลงเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็เพิ่งนึกได้ก็เลยมาแก้ข่าวให้พหัสแน่ มันไม่ใช่หวยใคร หวยเขาฝัน 70 น่ะ ที่เขาถูกน่ะ 670 ตื่นเช้ามาเขาก็พูดให้แม่ฟังเลย เนาะค่ะ แต่ 97 น่ะ เขามาจากไหน เป็นความชอบหรือมาจากไหน หรือปู่บอกก็ไม่รู้ เขาก็มี 85 กับ 97 เนาะ สิมาโมโหให้พหัสบ่ได้ดอก เพราะว่าเพิ่นก็ มันอาจสิมาตรงกัน 97 น่ะ บ้านกุดไหก็ตรง แม่วาลีก็ตรง คุณกัญญาก็ได้ แล้วคุณพ่อพรบ้านดุงก็ได้ 97 97 เยอะมากๆ จนเจ้ามือกัก เจ้ามืออั้น เจ้ามือจ่ายครึ่งเลยเนาะ แต่เจ๊แดงได้เต็ม ก็ซื้อก่อน ซื้อนานแล้ว เนาะ เลขผู้ใดก็อาจสิมาเข้ากันเนาะ แม่นบ่ท่านผู้ชม เอาผู้ใดสิทำบุญกับแม่วาลีก็ทักไลน์นำเด้อค่ะ มีคนแจ้งความประสงค์กับแม่วาลีสิทำบุญให้วิญญาณ เจ๊แดงก็ว่าอยากทำบุญให้เพิ่น มีคนแจ้งความประสงค์มาอยู่ ทักไลน์ โอนเข้าทักไลน์แล้วเจ๊แดงก็สิให้เบอร์บัญชีเจ๊แดง เดี๋ยวเฮาสิไปหาแม่วาลีอีก ทำบุญให้แก่วิญญาณดวงนั้นเนาะ บังสุกุลเสื้อผ้าหน้าแพร ไปจั่งซั้นล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้โชคมาสามงวดแล้ว นี่งวดที่สี่ว่ามันสิบ่เข้า มันก็เข้าเนาะ คิดว่าจะเข้า 62 พุ้นเด้ มาเข้า 67 เนาะ ทักเบอร์ไลน์เจ๊แดงนะ เบอร์ 0828542419 เบอร์ไลน์ค่ะ เบอร์ไลน์ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องละทักไลน์ อย่าโทรมาเด้อค่ะ ถ้าโทรมาก็โทรเบอร์เก่า เบอร์ 0652723954 เนาะค่ะเนาะ เบอร์ไลน์ เบอร์ไลน์กะ 0826542419 เบอร์ไลน์ อย่าโทรค่ะ ไลน์อย่างเดียว จัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง ไลน์มันจะขึ้นเลย แล้วก็ทักมาเลย ไม่ต้องเพิ่มเพื่อน เห็นหน้าเจ๊แดงแล้วก็ทักมาเลย แล้วก็เบอร์โทรนี่ 0652723954 สำหรับผู้ใดที่บ่มีไลน์เนาะ ก็โทรสั่งครีมเนาะค่ะ ว่าสิไปหาแม่อาลีจักสองสามมื้อกันค่ะ ให้มันอันนั้นก่อน เลยวันที่ 5 ไปก่อนเนาะ รอเงินท่านผู้ชม <laughs> ใครจะโอนมาทำบุญ แล้วก็หวยไอ้ปู่บ้านกุดแห่น่ะ โอนเบอร์บัญชีเพิ่นเลยเด้อค่ะ เจ๊แดงให้ไปหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนำเนาะค่ะ ปักหมุดไว้ให้ แล้วขึ้นให้ใต้คลิปพร้อมเนาะค่ะเด้อ พระรัฐธรรมนูญ อินดีเนาะค่ะเนาะ 6282660614 เนาะค่ะ ก็โอนไปทางวัดได้ค่ะ ร่วมสร้างตามจุดประสงค์ของปู่เนาะค่ะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกเด้อ หาซื้อบ่ได้ อ้าว ปะโป้ อายเพิ่น เซ็ตผม เซ็ตผม เซ็ตผมดีๆ หลานกำลังดื้อกำลังซน
เป็นผู้หญิงผู้หญิงนะ อย่าดื้ออย่าซนหลาย
นั่น เอา แก้ผ้าโซ่ท่านผู้ชม โอ้ยเนาะ ย่างๆ มานี่ ยับเข้าไปอีก มึงดู ทั้งสอง
ไปจะใช้ชู
โอ้ยเนาะ สำหรับหวยน่ะ จะไปตามให้เด้อค่ะ หวยแม่วาลี หวยบ้านกุดแห่ หวยพหัส Channel หวยของใครที่ถูก หวยคุณกัญญาที่ถูก หวยลุงพรเนาะ หวยลุงพรบ้านดุงที่ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวตามให้ทุกหม่อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนหม่องใดถูก ถูกกันหลายหม่องหลายที่ค่ะ ไม่ใช่แต่ที่เดียวเนาะ ถูกกันหลายหม่องหลายที่ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ สำหรับครีมก็ทักมาได้ค่ะท่านผู้ชม ครีมพร้อมสบู่ สบู่หนึ่งก็ night cream day cream night cream ช่วยให้หน้ากระชับ รูขุมขนแล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ตื้นขึ้นดีขึ้น ปรับสภาพผิวหน้าให้นุ่มเนียน บ่มีรอยตีนกาเนาะค่ะ ให้เปล่งปลั่ง ให้หน้าเป็นเด็ก ให้ผิวเป็นเด็ก แล้วก็ครีมกลางวันก็บำรุงหน้าให้กระจ่างใส ท่านผู้ชม อยู่ภาคใต้เพิ่นไลน์มาบอกเจ๊แดงว่าสิแคปมาให้เบิ่งอยู่ อัน ภาพเก่าเนาะเพิ่นหน้าดำมีฝ้าภาพใหม่เพิ่นส่งมาให้หน้าขาวใส ไทบ้านเขาเจ้าทักว่า หน้าไปทำอะไรมาขาวกว่าเก่าเพิ่นว่าเพิ่นใส่ครีมเจ๊แดงเบิดสองกระปุกเจ๊แดงบ่การันตีการันตีว่าฝ้าหาย หน้าขาวจั๊วะเพราะว่า เจ๊แดงบ่ได้เป็นฝ้าก็เลยบ่การันตีไผโทรถามก็ว่า ไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่ามันทำให้หน้าเรากระจ่างใสไร้ริ้วรอยและฝ้าจุดด่างดำจางลงแค่นั้น มันจะหายภายใน 6 เดือนถึงปีหนึ่งถ้าเป็นฝ้านะ แต่คนนี้เขาใช้ สองกระปุก หน้าเขาขาวใส เออ เขาไล่มาให้เบิงเขาส่งภาพมาให้เบิงค่ะท่านผู้ชมอยากจะเอาภาพขึ้นให้เบิงอยู่ดอก แต่ว่ามันอยู่ในเฟซอยู่ใน Messenger เนาะ เพิ่นก็บ่ได้ออกอากาศนำหรอวะเนาะ ทักมาได้ค่ะท่านผู้ชม ตามที่ขึ้นให้หน้าจอ ก็เบอร์ปู เอาโทษเอาคนก็โอนมาหลายหลายโอนไปเบอร์ปูหลายหลายโอนไปแล้วก็แจ้งเจ๊แดงก็ส่งใบเสร็จมาให้เจ๊แดงเบิ่งเนาะ ก็ขอขอบคุณโมทนาสาธุด้วย วัดปู่ก็จะได้เจริญงอกงามตามรอยพระพุทธศาสนาเนาะค่ะเนาะไว้ให้ลูกให้หลานคงอยู่สืบไปเนาะสำหรับศาสนาพุทธเฮาเนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระพุทธเจ้า พระธรรมก็คำธรรมสั่งสอนเนาะพระสงฆ์ก็ถ้าไม่มีสงฆ์ก็ไม่ค่อยจะมีพระธรรมเนาะ ต้องมีพระสงฆ์ค่อยแนะนำทางธรรมให้รู้ให้แจ้งให้รู้ให้เห็น ศาสนาเฮาศาสนาพุทธต้องมีพระที่ชี้ธรรมนำทางในพระธรรมเนาะถ้าผู้ใดรู้ซึ้งถึงพระธรรมแล้วก็จะเป็นบุญกุศลค่ะท่านผู้ชม รู้บาปบุญคุณโทษ รู้ การดำเนินชีวิตอยู่รู้กับการร่วมสังคม รู้ ไอ้ทำความดี ปรับปรุงตัวเองพยายามทำตัวเองให้เป็น คนดี อยู่ในสังคมให้มันได้เนาะถ้าไม่มีพระพุทธศาสถ้าไม่มีพระสงฆ์คอยแนะนำสั่งสอน เนาะครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่งเฮาก็จะบ่รู้เด้ เจ๊แดงก็อ่านตำรับตำราจนไอ้ อ่านซึ้งหลาย ก็ทำหนังสือแจกในงานทำบุญแม่เนาะของปู่จรัญวัดอัมพวาเนาะ วัดอัมพวาเนาะปู่แจกแล้วก็มาทำแจกอีก ทำแจกสามชุดสามครั้งค่ะเนาะคำสอนของปู่จรัญโอ้ฟังทุกมืออ่าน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 เจ๊แดงจะมักอ่านหนังสือเนาะอ่านแต่เป็นสาวจนว่าเฒ่าทีนี้ตาบ่ดีมีโทรศัพท์บ่ได้อ่านแล้วเปิดฟังฟังอย่างเดียว ปู่เว้าเนาะ แต่ก่อนอ่านทำงานได้ก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์หนังสือ ทุกมื้อล่ะบ่ได้พิมพ์โรงพิมพ์เฮาก็สิบ่ได้พิมพ์บ่ได้ขายคือสมัยก่อนเนาะ ไปทำงานโรงพยาบาลใดโอ้ยหอบมาเป็นเล่มๆอ่านอ่านแล้วก็สวดมนต์เนาะค่ะ ทุกมื้อนี้บ่ได้อ่านแล้วมาทำ YouTube อยู่แต่หน้าจอก็ฟังในยามกลางคืนแค่นั้นเอง เวลาจะนอนกล่อมให้เจ้าของหลับ5-6 ทุ่มจั่งได้หลับเนาะทำงานเนาะ6 ทุ่มตี 1จั่งได้นอนก็นอนบ่หลับก็เปิดกล่อมเนาะเปิดกล่อม เอาท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดเจ๊แดงจะไปตามมาให้เนาะบัดนี้เนาะสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นหน่อยนึง ก็ดีขึ้น ไม่เหนื่อยมากแต่ก่อนมันจะเมื่อยมันไม่แห้งไปใส่ค่ะท่านผู้ชมหมดพลัง ตอนนี้มีพลังแล้ว <laughs> คนถูกเลขนำก็มีพลัง <laughs> มองใดถูกแต่ก่อนบ่ถูกหลายมันก็บ่มีพลังเนาะทีนี้มีที่ถูกแล้วมีที่เด็ดแล้วเนาะค่ะงวดหน้าตามกันต่อเนาะค่ะ พ่อพรแม่วาลีพ่อร่างทรงเนาะเออท่านผู้ชมสวัสดีก็แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย